ในงาน Bangkok Furniture Sale เฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะยังคงได้รับความนิยม หลายคนยอมจ่ายเงินมากกว่าเท่าตัวเพื่อซื้อไม้เนื้อแข็งอย่างไม้สัก แทนไม้เนื้ออ่อนหรือไม้อัดที่เคยใช้ เนื่องจากไม้เนื้อแข็งนั้นทนน้ำได้ดีกว่า แต่ยังไงก็ตามค่ะผู้บริโภคก็บอกว่าขอเน้นเฟอร์นิเจอร์ที่เคลื่อนย้ายได้สะดวก และหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมในปีนี้นะคะก็ทำให้คนกรุงเทพรวมถึงคนปริมณฑลนะคะเริ่มที่จะปรับตัวค่ะ สินค้าที่พวกเขามาซื้อส่วนใหญ่นะคะก็เป็นสินค้าที่สามารถยกได้ เนื่องจากไม่มั่นใจค่ะว่าในปีหน้านั้นสถานการณ์น้ำจะมามากเพียงใด หากสินค้าที่เลือกไปเป็นสินค้าที่สามารถยกได้ พวกเขาก็สามารถเอาไปไว้ที่ชั้นสองได้ค่ะ นางรุจิราอินพงพันธ์ผู้ประสบภัยที่อยู่ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปี พื้นที่ประสบภัยที่จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังมีน้ำท่วมขังเฉลี่ย สี่สิบ เซนติเมตร วันนี้เขามาดูเฟอร์นิเจอร์ไปทดแทนของเดิมที่จมอยู่ใต้น้ำ โดยเลือกดูเฉพาะเฟอร์นิเจอร์และเตียงนอนนะคะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้
ก็ของในบ้านก็พังหมดไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะ ก็เอาพวก คือเป็นเชื้อราหมดอะน้อง แล้วผ้ามงผ้าม่านน้ำมันกัดหมดก็ลากออกมาหน้าบ้าน คิดว่าถ้าจะซื้อก็คงเป็นที่นอนของลูกก่อนนะคะ แต่ก็ต้องดูว่ามันถอดได้ง่ายไหม เพราะเหตุการณ์เก่าที่ว่าเราถอดไม่ได้แล้วเราทำอะไรไม่ได้นั่นแหละเราก็ต้องดูว่าถอดได้ไหมแล้วก็ ราคาเพราะว่ามัน สมดุลกันไหมเพราะ
ส่วนเฟอร์นิเจอร์สแตนเลสแท้ค่ะก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เนื่องจากเคลื่อนย้ายง่ายและก็มีอายุการใช้งานเฉลี่ย สิบ ปี เจ้าของบริษัท พี เค อาร์ จำกัดค่ะคาดว่าตลอด เก้า วันของการจัดงานนี้นะคะจะมียอดจำหน่ายสูงกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละสิบ โดย สาม สิ่งที่ประชาชนนิยมซื้อมากที่สุดก็คือราวตากผ้า โต๊ะและเก้าอี้
ส่วนใหญ่ลูกค้าเก่าจะใช้เป็นของไม้เป็นพวกไม้อะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าเป็นเหล็กอาจจะมีโอกาสขึ้นสนิมบ้างเขาก็เปลี่ยนเป็นงานสแตนเลส ซะเยอะทุกวันนี้นะคะแล้วก็พยายามหาอะไรก็ตามที่ ไม่ถูกกับน้ำอ่ะโละออกไปเอาพวกสแตนเลสเข้ามาแทนราคาสแตนเลสด้วยราคาวัตถุดิบสแตนเลสจะเป็นตัวที่ราคาแพงถ้าไม่เทียบกับพวกไม้ราคาสูงนะคะราคามันจะแพงกว่าแต่ว่ามันอัตราการใช้งานความความคุ้มค่าจะคุ้มกว่า ใช้ได้นานและทน
อยู่ตรงดอนเมืองแถวแถวสงประภาค่ะ ก็ของเสียตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของชั้นล่างก็พังหมดเลย สามสี่ ตู้ ก็ตอนนี้มาดูตู้ก็จะเน้นไปทางไม่สแตนเลสก็เป็นเหล็กไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่เพราะตู้ไม้ไม่อยากซื้อแล้ว โอ้มันทิ้งจริงๆทิ้งแบบโละหมดเลยอ่ะ มันเก็บไม่ได้เลยอะค่ะ
มูลค่าที่เสียหายไป
ก็เยอะ ก็เยอะหลายหมื่นอยู่ <laughs> เพราะตู้พวกโต๊ะรับแขกอะไรก็หมดเลยอะค่ะ
ด้านบริษัท Modern Form Group จำกัดมหาชนก็คาดการณ์ว่าปีหน้าตลาดเฟอร์นิเจอร์นั้นจะเติบโตกว่าร้อยละยี่สิบ จากมูลค่าตลาดรวม สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท เนื่องจากทั้งบ้านเรือนของประชาชนและร้านค้าต่างๆนะคะก็จะเลือกเฟอร์นิเจอร์ไปทดแทนของเดิมที่เสียไปกับน้ำ และหากใครนะคะกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ในราคาประหยัดช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็สามารถไปเลือกซื้อได้ที่งาน Bangkok Furniture Sale ได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สุบงกชสุขแก้ว Voice TV รายงาน